อ่ะไปดูชิงชนะเลิศครับพักเท้าเดิมโรงงานเกรดเอสกันก่อนครับ แปดสาม สองเจ็ด หนึ่งสอง สองเจ็ด สองหนึ่ง สามเจ็ด เก้าแปดและตองเจ็ด กับหลักเดิม class C qualify สายสองรถเข้าครับ สี่รอบสนามครับรอบชิงชนะเลิศทำได้ดีครับซุ้มไก่เจ้าสำราญมาแล้วปอนธรรมนูญบัวผุด นี่ฮะ ออกมากันแล้วครับได้นำที่สองที่ติวุฒิเกษมพงศกุลที่สามครับ ณัฐพงษ์บุญชูที่สี่พุทธิเมธแก่กล้าอันดับห้าก็ตกไปอยู่ที่ใหม่ปาจีน
บอกขอบคุณช่างพัดนะครับเรื่องน้ำผมไม่เอาครับผมจะเก็บหลอดไว้ครับหลอดมันสวย
ไม่เงินเงินให้มาแล้ว
เงินให้ไปแล้วเหรอ
ให้มาแล้ว
เออ
เขาบอกว่าเนี่ยรุ่นนี้เดี๋ยวชิงถ้าได้ที่หนึ่งไปอีกคนละห้าร้อย
จริงเหรอ
เสียยูให้
อ๋อ
เออขอบคุณเสียยูด้วย เต้บ้านสวนเขาบอกเต้ก็ให้นะไม่ใช่ไม่ให้
เออ เหรอ
เดี๋ยวรอจังหวะก่อนพอดีเต้กำลังหลอกเด็กอยู่
เออของช่างพัดผมเก็บหลอดไว้ดีกว่าหลอดมันสวยดี
จะไปแพ็คยาบ้าไง
บอลยุทธยาให้อาฉีดโฮจอดตุนบางลมในรังเดิมพันหนึ่ง
อันหนึ่ง
ให้พี่คนห้าร้อยครับ
บอลในยุทธยา อ่า อันนี้โฮช็อตรุ่นหลักเดิม
ไม่เข้า น้ำน้ำเสีย
เช็ครอบ ไอ้หลักเดิมคลาสซีเบอร์สิบห้าผ่านธงไหมรอบ qualify สายสอง ผ่านไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเช็คก็ได้ เบอร์สิบห้านะสายสองหลักเดิม class C เดี๋ยวแจ้งโฆษกด้วย ขอบคุณเสี่ยบอลนครนายกด้วย อ๋อน้ำนครนายกเข้า เข้าไปเป็นคันที่เก้ารถไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่หรอก สายสอง นี่ เสียบอลเขาก็มาแล้วพัดนครสวรรค์ก็มา
ใช่
เดี๋ยวเสียยูก็มาเชื่อฉันเถอะ
เหรอ
อืม
อืม หมันเขี้ยว
ช่างพัดเขาบอกกูจะไม่มาแล้วไถกูชิบหายเลยตั้งแต่เช้ายันมืดเนี่ย
กูทำรถหมดไม่พอแล้ว
กูมาหมดก็โคศกอีก ไตโบธนาธร เรียบร้อยครับเข้าธงตามหมากรุกไปเรียบร้อยใจเย็นๆ